ชีวิตนี้เลือกได้ โยมอาจจะเคยได้ยินว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ นั่นคือปุถุชนนะเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระองค์บอกเลยโสดาบันเนี่ยเลือกเกิดได้ โสดาบันที่ไปเกิดอยู่เทวดาจะเลือกเกิดในครรภ์มารดาได้ว่า อยากจะมาเกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล คหบดีมหาศาล เลือกได้หมด ชีวิตเลือกเกิดได้เห็นไหม ถ้าเราไปฟังคำของคนเขลา เราก็จะคิดว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้นะ วันนี้เรามีธรรมะพระศาสดา เราเลือกได้ ถ้าเราสร้างกรรมที่เหตุปัจจัยจะได้ปลายทางคือความเป็นกษัตริย์มหาศาล เราก็จะได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพระองค์สอนให้เราเนี่ยรักษาจิตของเราให้ดี ฝึกจิตรักษาจิต ดูจิตของเราให้ดี ไม่ให้ตกไปในอกุศล คุ้มครองจิตเราให้ดีนะ แต่คุ้มครองจิตรักษาจิตฝึกจิตแล้ว ไม่ใช่ได้จิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมานะ เพราะจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว จิตเป็นของเปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนต้องดับ สิ่งที่ดับเป็นอนัตตา จิตก็ไม่ใช่ของเรา ปุถุชนเข้าใจผิดอีก นึกว่าจิตเป็นของเราอีก